เดี๋ยวมาไกลๆ จั่งเบิ่ง อุ้ย ปลาค่อก็มีอ่ะ ปลาค่อตัวงามอยู่ตัวนั้น อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนใหญ่มา พาพี่น้องเฮาลงมายามโต่งอีกจ้ะ เป็นโต่งของน้องเอ มื้อนี้แม่เพิ่นเป็นผู้มายาม น้องเอไปไสอา หวัดดีจ้า
จ้า หวัดดีจ้า
บ่ ยามจักรอบแล้วอานี่
รอบสอง
นี่รอบสองบ่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาไกลๆ จั่งเบิ่ง อุ้ย ปลาค่อก็มีอ่ะ ปลาค่อตัวงามอยู่ตัวนั้น อุ้ย
ไปส่งไหน
<laughs> จักสิไปส่งใด มายามเทื่อแรกบ่นี่ ยามโต่งนี่แม่ ยามเองนี่
เทื่อแรกแล้วเนาะ
บ่ โอ้ย เทื่อแรกก็หมานเลยพี่น้อง อุ้ย แม่ เบิ่ง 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 มันสิเทไปทางไหนละวะ มันสิเหี่ยถิ่มบ่นี่ <laughs> ลุ้น ลุ้นพี่น้อง โอนโตนเลย
ไม่ใช่ปลาหน่อยๆ
เออ อุ้ย
ไปละทาง
เขาท่าอยู่ตัวละดิ ใส่ละทาง บ่ฮู้จักหาบ มันขี้เกียจอยู่ทางนี้ ข้อยย้านขี้เกียจ ปัดออกแน่อะ <laughs> ข้อยย้านขี้เกียจ
ของเก่าเพิ่นได้บ่
ได้อยู่ เพิ่นว่าอันลงอยู่ เพิ่นให้ไปถ่ายอยู่นั่น
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งของอาก่อน
หอดกระสอบอยู่หั่น
ใส่ละกระสอบ บ่ อุ้ย บ่ เออ อุ้ย ปลาหลดก็มี ของเจ้าของเฮ็ดโต่งไว้สองอันอยู่นะ บ่ทันไปยามอยู่อา จักถืกอยู่บ่จัก ไล่มาตั้งแต่พุ่นบ่ อุ้ย นี่วิธีเอาใส่พี่น้อง ใส่กระสอบ เบิ่งล่ะสิลงไปซอย <laughs> เอา พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ เฮ้ย
ใส่ละทางออก
ใส่ละทางออก อย่าเทลงอันนั้นเด้อ เทลงน้ำ เฮ้ย ตอนสอนให้รอบเดียว บ้านนี้อีกโดนไปไหนเฮาจังยามอีกอ่ะนี่
บ๊ายบาย
บายบ่
ยังอีกอันหนึ่งเด้อ บ่ทันได้ยาม
บ่
ตัวนั้นดูเดือดแฮงเลย ตัวนั้นมันสิ
ใส่ล่ะ ทางไหนล่ะ
นี่ล่ะ ทางกันนี่
บ่ อาบ่ลงเองคือกันบ่นี่ ปาดพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำลาวอีกก่อน อะปูกะหลายผู้นั้น กะปูลอยเป็นแซวๆ เลย ยามเทื่อเดียวได้ครึ่งกระสอบพี่น้อง <laughs> ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่จ้ะ
ตัวนี้สิเฮ็ดให้ไหวเนาะ
อุ้ย ตัวนั้นสิเฮ็ดแนวใดแล้ววะ น้องเฟิร์นมาเฮ็ดหยัง
มาเบิ่ง
มาเบิ่ง มาใส่หม่องบ่ ใส่หม่องคือกันบ่มันจังได
ใส่เบ็ดเผือก
โอ้ใส่เบ็ดเผือด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีใส่เบ็ดเผือดแนวใดเนาะบัดนี้ ไปเบิ่งทางนั้น อาเพิ่นยามทางนั้นอีกก่อนพี่น้อง น้ำก็ไหลแห้งระวังเด้ออา <laughs> ข่อยให้ว่ายน้ำบ่เป็นข่อยบ่กล้าลงน้ำเลิก บ่ว่าย ผู้นั้นเทกับบ่เบิดแหม บ่แม่นมันลงมาใหม่บ่อา พี่น้อง นี่ละโต้งน้องเอที่เคยถ่ายหัวคลิปคลิปยามลีลุงเป่าเนาะจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามายาม ถ้าฝนตกแห้งกะ ยามมื้อเช้าแดดออกนี่ก็สิพอได้จ้ะปลาก็ได้ เด้อพี่น้อง เขาก็ล่มแล้ว มาเที่ยวก่อนเขาบ่ทันสอดบ่ทันออกห่วงอยู่จ้ะ น้ำมันก็สิได้ไปได้หลายทางเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าลงแต่ปองนี่ ปลามันก็สิไปได้เรื่อยๆอยู่จ้ะบ่แม่นว่าเฮาสิเอาตั้งแต่ เอาแต่พอได้กินคือว่านั่นล่ะพี่น้อง มีลางคนคอมเมนต์ว่า เฮ็ดแบบนี้ปลาสิสูญพันธุ์เพิ่นว่าเนาะ มันมีปองไปหลายหม่องอยู่จ้ะ อู้นะเดี๋ยวเอากระสอบไปรัดทั้งนั้น
นี่ละสิได้ยามซอยกัน
<laughs> มายามตรงซอยกัน
แก่เสือกขอบเด้อลองเบิ่ง
ใส่ล่ะแก้ทั้งไหนล่ะ
ละแก่ตัว ไปละอีลูกเฟิร์นแหม
หนูเฟิร์นมาพี่ก่อนมาซอยกันเร็วๆ
เอิ้น เอ๊ะ กูตัวห้อง
<laughs> มาแก้เสือกมาแก้เสือก
กูมันขาดตัว
อุ้ยตัวนี้ก็โอโยอยู่เนาะอาเนาะ อุ้ยมันขาดอาปลาออกเบิดแล้วนั่น ทั้งไตเจ้านั่น ตรงขาด
โอ้เห็นบ่กล้าลงน้ำเลยนะ
บ่นี่แก้เสือกตัวใดอาวะ
นี่ล่ะมันคือเครื่องอันก็ตัวใด
นี่ตัวนี้บ่แก้เบิ่ง
ตัวนี้มั่งตัวนั้นก่อน
เออ
มันควงออก
ตัวออกก็ออกไป แต่ว่ามันมีปองไปหลายอยู่ดอกน้ำมันหลายพี่น้อง พุ่น หน้าทงเทิงพุ่นก็มีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไว้สู้แจสู้ปองปานใดดอก
ตัวนี้นำบ่แกะแล้วบ่รู้ แกะอีกของเขาบ่กะเซกันแหม
นี่บ่ นี่แก้เบิ่งล่ะหนู
มันก็ว่าขึ้นเลย
คนยามโต่งกะจำเป็นขนาดเลยมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็หมานเสยเนาะ
เออ ย่างลงจักหน่อยเด้อ
เออ
พ่อบอก
พี่เอาขึ้นมาเทพี้เลยบ่อาบัดนี้ มันมีป่องอยู่ โอ้ย พี่น้อง โต่งนี่บ่แม่น 10 เมตรอยู่บ่อา
10 เมตร
10 เมตร จ้ะ ก็สิใส่ไว้จั่งซี้ซุปีล่ะพี่น้อง ได้กินแต่ยามฝนน้ำลวดเท่านั้นล่ะเนาะ
แม่น
เออ ถ้าน้ำบ่ลวดมันก็บ่ลง ย่านลง ย่านหม่องนี้ปะ
จ้ะ อยู่นี่นำบ่จ้ะ
เออ เออ โอ้ ปลาข่อ
เอาเปิดปากกระสอบ
เกือบใส่กันเลยพี่น้อง
เอาแม่นเด้อ
เออ เอา จับเด้อเพิ่น จับปากกระสอบทั้งนั้นเพิ่น
ลงน้ำ
เออ มันสิถิ่มลงน้ำ ถิ่มลงน้ำเทิงกระสอบเทิงปลาเด้อ อ้าว เออ โอเค อุ้ย พี่น้อง สองโต่งนี่เคิ่งกระสอบเนาะอา
กระสอบเบิด
เทิงย่างเหยื่อ
เลือกบ่เป็น
เทิงขี้เหยื่อ เอาไปให้ผู้เฒ่าเลือกอยู่ในบ้าน ปลาเข็ง ปีกายนี่ฝนตกรินเนาะอาเนาะ เลือกอยู่เถียงนี่เลย ม่วนม่วนพี่น้อง ได้หลายขนาด <laughs> บ่พอข้าวมันก็ลงอีก บ่ายสิยามอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
ถ้าแดดๆ มันก็ลงเรื่อยๆ พี่น้อง ปลาขาวหน่อย ปลาข่อก็มีรอบนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องเฟิร์นเพิ่นใส่เบ็ดเผือด แนวใดบุนี่ หาอยู่หากินวิถีอิสานบ้านเฮาพี่น้อง ยามน้ำมาก็จั่งได้กิน สำหรับโต่งนี่ ดีคือกันจ้ะ ถ้าน้ำบ่ลวดก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง เฮาบ่ได้ มันลงแต่ยามน้ำมา มื้อฝนตกแฮงๆ มื้อเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะ เออ คลิปนี้ก็ขอบคุณอาหลายๆ เด้อ สิพาเบิ่งยามโต่ง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดเผือดกับยามหลี่พ่อใหญ่เป่าต่อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า